สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้แม่อ้อชวนปลูกผักนะคะ จะมาชวนห่มดินนะคะ อันนี้แม่อ้อห่มดิน ตัวนี้ก็คือดินที่บ้านแม่อ้อไม่ค่อยดีนะคะ จนแม่อ้อได้ทำเป็นแปลงแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแม่อ้อกำลังห่มดินโดยที่เอาฟางค่ะ มาคลุมคลุมดินทั้งหมดที่เป็นส่วนของการปลูกนะคะ เห็นไหมคะ จุลินทรีย์แม่อ้อไม่เป็น <laughs> วางอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือแม่อ้อห่มดินนะคะ เขาบอกว่าการห่มดินจะทำให้ดินที่ไม่ดีเนี่ยค่ะ กลับมาดีได้ ก็วันนี้ห่มเป็นวันแรกแล้วก็ใส่ฉีดน้ำเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในข้างในมันก็จะดินแห้งๆค่ะ แม่อ้อกำลังปรับแล้วก็ทำการห่มดินนะคะ โดยใช้ฟาง ฟางคลุมทั้งหมดเลยนะคะ คอยดูว่าดินจะมีสภาพเป็นยังไง เขาบอกว่าดินมันจะดีขึ้น แล้วก็เราก็โรยปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งนะคะ แม่อ้อมีปุ๋ยคอกอยู่ตรงนู้นใส่กระสอบไว้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการห่มดินนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากให้ดินที่บ้านดีก็ลองทำดูนะคะ อันนี้แม่อ้อใช้เป็นวันแรกลองมาดูว่ามันจะโอเคไหม คอยติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของแม่อ้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ